กราบสวัสดีชาวอาณาจักรทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่องเกมนรกแตกนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่น อาร์ วี นะครับ วันนี้ก็เหนื่อยๆหน่อยเพราะว่าล้าๆนะครับ ช่วงนี้ก็ง่วง ก็วันนี้เนี่ยเรา ก็ใกล้วาเลนไทน์แล้วท่านผู้ชม ใครมีคู่ยังเอ่ย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ และแล้วถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ เพราะว่าเพราะผู้ติดตามน้อย ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่น skin ฉี่นะครับ ฉี่ในซีซั่นนี้นะ ซีซั่นที่เท่าไหร่ไม่รู้ ซีซั่นที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ ลืมดูไหนว่าฉี่ เนี่ยฉี่ นี่ skin ก็จะประมาณนี้ครับแต่ skin ที่เขาให้เล่นฟรีวันวาเลนไทน์เป็น skin นี้นะครับ แต่ด้วยความที่ผมดัน rank จนถึง rank Gold แล้วครับ ผมผมก็เลยได้ skin นี้มาครับ ฉี่เนี่ยก็ก็เราจะรู้กันเรื่องความใหญ่ของนางครับ <laughs> ซึ่งฉี่เนี่ยก็เป็นตัวละครที่ใช้มานาครับ ซึ่งผมก็ชอบตัวนี้นะท่านผู้ชมเพราะเพราะ skill นางโหดมากเลย ถ้าใครเคยเล่นฉี่เนี่ยก็ ก็จะรู้ดีนะครับว่า skill มันเนี่ยมีแต่ระยะสั้นทั้งนั้นเลย ยกเว้นแต่ skill สองไม่ใช่ skill หนึ่งหรือ skill สองไงที่มันจะพุ่งไปด้านหน้านะท่านผู้ชม อ๋อ skin ฉี่ซีซั่นยี่สิบเอ็ดนะท่านผู้ชม นี่ก็จะหน้าตาประมาณนี้ ฝั่งตรงข้ามก็จะมีลาวิลมอทโมทอสหรือมอทอสไม่รู้ซิปบัตเตอร์ฟลายแล้วก็แวลไฮครับเดอะแวน ฝั่งเราก็จะมีอาเรนวูคองแล้วก็ ฉี่นั่นคือตัวผมนะครับ ส่วนอายะส่วนอาญานี่ อย่าพูดถึงนางเลย นางขึ้นหัวเรา ส่วนวอไฮก็คือแวนนั่นแหละ อย่าไปอย่าไปเผลออ่านว่าแวนนะท่านผู้ชมชื่อ ชื่อ ตามจริงมันชื่อวอไฮนะ ดูดีๆตัวที่มีแวนอะ แต่ทุกคนน่าจะรู้แล้วแหละผมแค่บอกเฉย <coughs> ตอนแรกผมจะอัดเป็นแบบเล่นแรงนะท่านผู้ชม แต่ด้วยความที่ผมอยากรีวิว skin ซีซั่นนี้ครับผมก็เลยต้องเล่นโหมดทั่วไปก่อน แต่มันก็มีอีกข้อหนึ่งครับเพราะว่า ผมไม่นี่คะแนนไม่พอที่จะเล่นแรงนะครับเพราะคะแนนผมเนี่ยลดผมชอบออกเกมบ่อยๆ อี นี่นะครับ skin ฉี่เอฟเฟกต์ผมไม่แน่ใจนะว่าเปลี่ยนเปล่าถ้าใครเล่นฉี่เป็นประจำช่วยคอมเมนต์บอกผมเลยครับ นี่เอฟเฟกต์ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ผมไม่แน่ใจนะเพราะผมไม่ได้เล่นฉี่บ่อยไง โอเค ก็ไหนๆก็ใกล้ วันนี้เขา วันไหนไม่รู้นะที่ จี เอ็ม ให้เล่น ตัวละครฟรีทุกตัวนะครับ ผมก็เลยถือโอกาสมาเล่นฉีทุกคนดูเลย ฉีเป็นตัวละครที่ใช้มานาเยอะมาก ทุกคนหัดเก็บมานานะ เวลาใช้ฉี อย่าไปใช้ skill เปลืองนะท่านผู้ชม เพราะว่าฉีเป็นตัวที่ใช้มานาเยอะมาก ทุกคนดูนะ โอ้โห ดูมานาลดแป๊บเดียวเหลือครึ่งหลอดแล้ว โอ้ เราต้องถอยก่อนนะท่านผู้ชม เพราะว่าแวนเลเวลสามแล้ว เฮ้ยนี่อัดโชว์ว่าวไปหนึ่งที แหมจะโหดคนเดียววอไฮ ก็จะแหลกๆหน่อยเฮ้ย วอไฮเอ้ยอย่าทำผม เอาไปตุ๊บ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  พุ่ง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  เออ โอ้ปิง ปิงทุกคนเดินไม่ไปเปลี่ยน ตายตามระเบิด ตัวแรกก็งั้นๆแหละท่านผู้ชม ก็อย่าไปกลัวนะท้ายเกมเนี่ยท้ายเกมผมจะ damage แรงนะ ผมเคยได้ฉี่ครั้งหนึ่งแล้วนะโคตรโหดเลย ถ้าใครแบบกด skill ตรงจังหวะแล้วถูกด้วย แต่ฉี่จะโหดมากนะ ซึ่ง ใครเล่น อาร์ วี มากี่เดือนกี่ปีหรือเกี่ย ใครเล่น อาร์ วี มากี่ ปีกี่เดือนแล้วช่วยคอมเมนต์บอกผมด้วยนะ เพราะผมอยากรู้ประสบการณ์ของคนมากเลย ส่วนผมเล่นมา ถ้าไม่นับโทรศัพท์เครื่องแม่แม่ผมก็เล่นมา หนึ่งปีแล้วนะท่านผู้ชม แค่หนึ่งปีเออสี ไม่ใช่ดีผมมาจาก อาร์ วี ซึ่ง อาร์ วี เนี่ยผม ผมมาเล่นบ่อยๆครั้งล่าสุดก็คือ ตอนตอนที่ผมเบื่อ Free Fire แล้วนะท่านผู้ชม เมื่อก่อนถ้าใครเคยดูคลิปเก่าๆของผมเนี่ย นั่นแหละจะรู้ว่าผมรีวิว Free Fire เป็นหลักนะท่านผู้ชม แต่บางทีก็ผมก็รีวิวเกมอื่นบ้างบ้าง เพราะผมชอบรีวิวแบบหลากหลายนะท่านผู้ชม ซึ่งถ้ามีเสียงรบกวนเนี่ยก็ขออภัยด้วยนะเพราะมันเป็นเสียงพ่อแม่ผม เอาฉี ฉีว่าดูมังกรเกิด ชึบนี่กระเซ็ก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  ถ้าเราเก็บ stack ครบเนี่ยจะเป็นการ ตีไวขึ้นนะท่านผู้ชม นี่ตึ๊บตึ๊บ ตาย ส่วนมังกรเนี่ยถ้าใครไม่ได้เล่นอาวีนานแล้วแหละก็เพิ่งมารู้ในคลิปผมเนี่ยก็ มังกรเล็กเนี่ยเราก็เขาก็จะเหมือนมาอยู่เลนล่างเลนบนนี่แหละ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ โอเคเราไปตีป้อมกัน นี่ฮึบฮึบ โอ้ ชุบชุบ เก็บตาย โอ้
Is difficult.
เกือบตาย ขี่ก็มาเดินโหดขนาดนั้น จะไปจูกับเขาได้จังได เดี๋ยวอยู่พวกคอยโอ้ย อืมข้าจะฆ่าเจ้า หายไปไหนเลยวะ <coughs> ซึ่งคลิปหน้าเนี่ย ผมจะมารีวิวตัวนั้นให้ดูนะท่านผู้ชมตัวอะไรวะ อืม คลิปหน้ารอสะพายก็แล้วกันนะท่านผู้ชมผมรู้สึกว่าวัวหายมา อืม ตุ่มตุ่มตุ่ม ไม่โดนเลย <coughs> เฮ้ย เดี๋ยวจะฆ่ามันให้ตายเลย ทุกคนดูสิดูมันอ่ะหาย โอ้ โอ้ ฉันไม่กลัวแกนะ ฉันจะได้ค่ะ จริงเข้ามาจุ๊บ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  เฮ้ยขอตีคลิปก่อน เนี่ยมันจ้องจะฆ่าเราอย่างเดียวเลยท่านผู้ชม อันติผมมาแล้วนะ เฮ้ย เดี๋ยวเต็มตัวตายเลย
Care for fame, but right now I need to feed my family.
เอาอาญากับวูคองมาหาผมนะท่านผู้ชม ส่วนตัวละครใหม่เนี่ยใครได้ยังครับชื่อตัวนี้มีชื่อว่า ยู เอ หรือ ยู อี นะท่านผู้ชม นั่นแหละ แต่ผมยังไม่ได้นะท่านผู้ชม แต่ส่วนตัวเนี่ยถ้าใครไม่ค่อยเก่งเรื่องแบบความแม่นเนี่ย ก็อย่าเล่นเลยนะท่านผู้ชมอย่าหาซื้อ ยู เอ มาเล่นเพราะว่า ยู เอ ต้องเน้นความแม่นหรือหรือ ยู อี เพราะ ยู เอ ต้องเน้นความแม่นนะท่านผู้ชม ถ้าเราไม่แม่นจริงๆอ่ะเราก็อย่าหยิบ ยู เอ มาเล่นเลย โว้โว้โว้มันมาสามตัวถอยก่อนดิ อุ้ยมาสี่ตัว มาสี่ตัว นี่ ช่วยด้วย เกือบไม่รอด เกือบไม่รอด เฮ้ยอัดพลังใส่มัน ต่อไปดูดเลือด โอ้ ตบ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  ตายเอ๊ะ หืม ซิปกับของเพื่อนพร้อมจะเข้ามากระทืบเราได้เสมอ แต่ว่านะทุกคน ดูมันสิ เหมือนมันตึงอ่ะดูมันเป็น ความพวกเราก็ได้แตกเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม ผมบอกว่าเลนบนจะปลอดภัยอยู่นะ
An ally has been defeated.
อื ม ผมเริ่มไม่มั่นใจแล้วสิ
Enemy ultimate.
อื
Your team has destroyed a tower.
ม คำว่าแหลกนี่จะมาที่หนึ่งไม่ได้นะ
Must carry on.
อืม มันดักรอแล้วเนี่ย ไอ้ที่มันดักรอใช่ไหม
Your team has destroyed a tower.
ตุ๊บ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 อืม
Pursue the enemy.
สุดยอดชอบ skin นี้ไหมผมชอบนะท่านผู้ชม เพราะ skin นี้เป็น skin ตรุษจีนนะ
Your tower has been destroyed.
อย่าง หนึ่ง ชุดที่ชุดที่ จี เอ็ม ออกใหม่มาเนี่ยก็เท่มากเลย ผมชอบนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเอฟเฟกต์เปลี่ยนไปหรือเปล่า เปลี่ยนไปหรือเปล่า เพราะผมไม่แน่ใจ <coughs>
Sometimes
แต่ส่วนตัวผมชอบ skin นี้นะ โอ้นานๆทีผมจะเก็บ skin season ได้เนี่ย มันยากมาก <laughs> เพราะผมไม่เคยเก็บ skin skin season หรือแบบดัน rank บ่อยนะท่านผู้ชมบอสจ๋าอย่าทำพี่เลยจ้า ผมไม่รอด ให้วูคองไปจัดการ เข้าไปเลยซ่อนต่อเรายังไม่เข็ดแต่ครับ
Has destroyed a tower.
แวนมาแล้วแวนมันมาตัวเดียวเปล่าไม่เคยมาตัวเดียวพวกนี้เอาเลยจัดการมันเฮ้ยอืมไม่อ้วกอืมเอา skill ulti ใส่มันเลยฉีเล่นไม่เก่งก็จริงแต่ฉันก็จะเล่นเพราะมันน่าสนใจตอนนี้ครับเราก็ได้ฝั่งเราได้ Dark Slayer แล้วฉันก็จะปล่อย Dark Slayer เลนนี้อืมถ้าไม่ดูดเลือดผมยังไม่ได้เลยวะอืมไปกันแล้วอะไรนอะไรนแม่งจะเกิดเหยียบแต่เออผมลืมบอกไปว่ามันมีข้อความใหม่กลับมาด้วยเป็นเสียงที่โคตรฮาท่านผู้ชมอันที่ผมกดไปตะแกคือเหม็นไว้เหม็นเหม็นความรักอิจฉาโว้ยคำแต่ละคำที่มันพูด <laughs> ตึบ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 อย่าทำอย่าทำผู้หญิงให้ทางสู้สิแต่ครับผมได้อยู่เรื่อยแล้วขอสั่งต่อแป๊บนึงขนาดพวกกูยังดังอ่ะอืมชุดสำคัญที่ไม่ไหวเราผมยังไม่ได้ฆ่าสักครั้งเลย
I don't care for fame,
นำคลิปไปดีกว่า เดี๋ยวเคลียร์คลิปด้วยอันติเลยไม่ต้องเคลียร์ เพราะฉันไม่สนใจอันติแล้วนี่ไง เพราะตอนนี้ผมต้องการแค่อย่างเดียวคือดันป้อมและชนะเกมนี้ไปด้วยกัน
Your tower has been destroyed. Sometimes we fight.
จึ๊บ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 ตีเสร็จแล้วโว้วโว้วโว้วสิบโว้ตะกี้ผมเห็นยักษ์กิ้งมาด้วย ตอนนี้ผมเริ่มตกอยู่ในอันตราย เพราะว่าผมปิง บอกอย่างเดียวเลยคือปิง ขออย่างเดียวไม่รอด ผมว่าไม่รอดแหละยืนนิ่งบนตีเลย ผมว่าแล้วนี่นี่ไอ้พวกนี้มันทำเป็นโหด เดี๋ยวจะฆ่ามันให้ตรงได้เลย ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ขอจากลากันไปก่อน สวัสดีครับ